คุณผู้ชมครับกับกรณีของเพจมาดามเม้าท์ที่ออกมาโพสต์ข่าวเมาส์ในวงการบันเทิงเรียกว่าข่าวนี้ก็กระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตหลายคนพร้อมทิ้งท้ายปริศนาให้ขวนขวายหาคำตอบกันจ้าละหวั่น จนต่อมาครับบ้าจ่างนักข่าวสายบันเทิงก็ออกมาบอกว่าพระเอกคนนี้เขาเลิกกับภรรยาไปนานแล้วซึ่งคนที่เขาเมาส์มาเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นพระเอกช่องน้อยสีหรือว่าช่องมากสีแต่หลังจากนั้นหลังเลิกกันไปแม่ของพระเอกคนนี้ก็เหมือนเอะใจเหมือนว่าได้กลิ่นอะไรตุๆกลิ่นแปลกๆก็เลยไปสืบจนได้เรื่องมาว่าหลานไม่ใช่ลูกของพระเอกแต่เป็นลูกของคนอีกคนหนึ่งมีการพาเด็กไปตรวจ ดี เอ็น เอ ส่วนพระเอกตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เมื่อรู้ความจริง ขณะที่ต่อมาครับเมื่อยังไม่มีการเฉลยอะไรออกมานะครับในรายการข่าวใส่ไข่คุณมดดำคชาภาก็ออกมาบอกใบ้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยมดดำบอกว่าเป็นผู้ชายเป็นอดีตดาราและมีประเด็นที่คุณย่าคุณย่าเนี่ยเป็นสไตล์เปรี้ยวจี๊ดคบเพื่อนรุ่นเด็กทำให้ชาวเน็ตบางส่วนพุ่งเป้าและก็จับโยงไปที่คู่ของไดไดซึ่งเป็นแฟนสาวของบิววรพลน้องชายของแก้มบุ๋มจนต่อมาครับไดไดก็ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อหยุดข่าวลือที่เกิดขึ้นโดยเธอบอกว่าจะให้เป็นกูให้ได้เลยอุตส่าห์อยู่เงียบๆเฉยๆออกมาพูดก็ผิดเงียบก็ผิดพอเงียบไปก็เข้าใจว่าเป็นไดอีกบอกไม่น่าถึงเงียบไปเลยทุกคนขาไดได้ทำงานค่ะเลี้ยงลูกรับส่งลูกไปเรียนไดเงียบเพราะว่าไดให้ทนายจัดการแล้วเรียบร้อยทุกอย่างตามที่ตกลงกันเอาไว้แค่นั้นเองส่วนเรื่องข่าวไดอ่านข่าวแล้วค่ะมันไม่ใช่เลยข่าวที่ลงไม่มีอะไรตรงกับระยะเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันเลยค่ะไม่มีการพูดคุยเรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ ระยะเวลาที่ตรวจครรภ์คุณหมอก็บอกไทม์ไลน์ตรงทุกอย่างตั้งแต่ไดอยู่กับพ่อของเด็กจนครบกำหนดคลอดจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของไดค่ะอย่าโยงมั่วนะคะ ขณะที่ล่าสุดครับมันกลายเป็นประเด็นอีกแล้วเพราะว่าทางด้านของแม่ลีแม่ของสาวแก้มบุ๋มปรียดาก็เรียกว่าเดือดจัดออกมาโพสต์ภาพของมดดำคชาภาที่ออกมาให้ข้อมูลปมระดับพระเอกเพิ่งรู้ว่าลูกที่เลี้ยงมาไม่ใช่ลูกตัวเองพร้อมกับมีการแคปโพสต์ของไดไดอดีตลูกสะใภ้ที่ออกมาเคลียร์ชัดยันไม่เกี่ยวกับปมพระเอกตัว ดี เอ็น เอ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยด้วยโดยแม่ลีบอกว่าการหาแสงเพื่อให้คนมาดูเยอะๆแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ดีเลยนะคะมันจะออกมาที่หน้าตาและก็ร่างกายที่ข้างในอาจจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ถึงจะมีเงินจะมีชื่อเสียงก็ไร้ประโยชน์ค่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความนิ่งไม่ใช่ความผิดหรือความกลัวแต่คือรอเวลาค่ะค่อยมีความสุขนะคะอายุเกินหกสิบปีแม่ลีมีโอกาสให้คนด่าในคอมเมนต์ว่าเป็นแม่ลีอย่างสนุกปากโดยที่ไม่ผิดแต่ก็นิ่งเพราะคนที่รู้จักเราเขารู้นิสัยแม่ลีว่าเป็นคนอย่างไร แม่ลีบอกอีกนะครับว่างงตื่นเช้ามาไม่รู้เรื่องเลยกับข่าวในชีวิตที่พูดในข่าวมันจะเหมือนแม่ลีมากๆแต่อาจจะมีคู่แฝดก็ได้เพราะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อขอให้มีชีวิตอยู่ต่อนะคะหาแสงที่อื่นต่อได้จ้ะคิดดีทำดีจะได้ดีเสมอค่ะขณะที่ได๋ได๋เองก็เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันด้วยว่าขอยืนยันอีกเสียงค่ะว่าไม่ใช่แม่นะคะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของทางนี้เลยค่ะแม่ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะคนที่ไม่รู้ก็อย่าโยงมั่วเลยค่ะขณะเดียวกันแม่ลีเองยังได้โพสต์คลิปตัวเองสวยแซ่บพร้อมกับแคปชั่นแซ่บๆว่าหาแสงด้วยตัวเองพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้แสงที่น่าภูมิใจไม่ขอแสงใครนะคะชอบสร้างแสงเองจ้ะต้องอวดหุ่นเพื่อจะมีคนจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอดมีความสุขนะขอบอก